Story of Rado DiaStar เรื่องราวของนาฬิกา DiaStar
RADO แบรนด์นาฬิกาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีชื่อเสียงในด้านนวัตกรรม และเป็นผู้นำในการพัฒนาวัสดุที่ล้ำสมัย จนได้ชื่อว่าเป็น Master of Materials หรือผู้เชี่ยวชาญด้านวัสดุ ซึ่งหากพูดถึงรุ่นที่เป็น iconic ของแบรนด์ หลายๆ คนก็จะนึกถึงนาฬิกา DiaStar อย่างแน่นอน โดยในวันนี้ Auction House จะพาทุกคนมาเปิดประวัตินาฬิกา DiaStar กว่า 60 ปี ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
Chapter 1 DiaStar 1 จุดกำเนิดนาฬิกาที่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนเรือนแรกของโลก
ย้อนกลับไปในยุค 60s นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทางแบรนด์ RADO ได้ความสนใจและมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาวัสดุใหม่ๆ เนื่องจากนาฬิกาหรูในยุคนั้นเกิดรอยได้ง่ายมาก โดยเฉพาะนาฬิกาที่ทำจากทองคำ ทางแบรนด์จึงเกิดไอเดียและตั้งเป้าหมายว่า จะสร้างสรรค์นาฬิกาที่มีความทนทานต่อรอยขีดข่วน จนกระทั่งในปี 1962 ทางแบรนด์ก็ประสบความสำเร็จ เปิดตัว DiaStar 1 นาฬิกาที่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้เรือนแรกของโลก โดดเด่นด้วยตัวเรือนรูปทรงวงรี ดูแปลกตาและแปลกใหม่มากสำหรับในยุคนั้น มาพร้อมขอบตัวเรือนขนาดกว้างใหญ่ สีเงินแวววาว สร้างสรรค์ขึ้นจากวัสดุชนิดใหม่ ทังสเตนคาร์ไบด์หรือที่แบรนด์เรียกว่า Hard Metal ซึ่งเป็นโลหะสังเคราะห์ที่มีความแข็งทนทานเป็นพิเศษ ผสานให้เข้ากับการใช้วัสดุกระจกหน้าปัดแบบ Sapphire Crystal ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความแข็งรองลงมาจากเพชร ซึ่ง RADO เป็นแบรนด์แรกที่ได้นำ Sapphire Crystal มาใช้บนหน้าปัด ในขณะที่แบรนด์อื่นๆ ในยุคนั้นยังคงใช้กระจกแบบ Mineral Glass หรือ Hesalite Glass อยู่ ที่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้ เป็นที่มาของชื่อ DiaStar เพราะเป็นนาฬิกาที่แข็งแกร่งราวกับเพชรและเปล่งประกายราวกับดวงดาว และนี่กลายเป็นจุดเริ่มต้นอันสำคัญของทางแบรนด์ RADO ที่ประสบความสำเร็จในการคิดค้นนวัตกรรม ที่นำมาใช้กับนาฬิกา DiaStar และได้นำไปสู่ DNA ของแบรนด์ RADO นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
Chapter 2 The Gold DiaStar เข้าสู่ยุค 70s ทางแบรนด์ RADO ก็ยังคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง
จนสามารถแก้ไขปัญหารอยขีดข่วนที่เกิดขึ้นกับนาฬิกาที่ทำจากทองคำได้สำเร็จ และในปี 1972 ก็ได้เปิดตัวนาฬิกา DiaStar 13 ซึ่งโดดเด่นด้วยตัวเรือนสีทองอันแวววาว ที่สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี และยังไม่สูญเสียความแวววาวของตัวเรือนแม้เวลาผ่านไป ซึ่งแตกต่างจากนาฬิกาเคลือบทองทั่วไปที่จะหมองคล้ำไปตามกาลเวลา นอกจากนี้นาฬิกา DiaStar 13 ยังมาพร้อมกับการอัปเดตกลไกใหม่ โดยการเพิ่มฟังก์ชันวันเข้ามา สามารถแสดงได้ทั้งวันและวันที่ได้ด้วย อีกทั้งยังเพิ่มความหรูหราด้วยการประดับหลักชั่วโมงที่ทำจากเพชร ทำให้ DiaStar 13 กลายเป็นนาฬิการุ่นยอดนิยมที่ขายดีที่สุดของแบรนด์จวบจนปัจจุบัน ต่อมาในปี 1974 ทางแบรนด์ก็ได้มีการอัปเดตนาฬิการุ่นใหม่ DiaStar 18 ที่มีสีแปลกใหม่และมีความสดใสมากขึ้น โดยการเลือกใช้สีม่วงเข้ม บริเวณหน้าปัดและตัวเรือนผสานให้เข้ากับสายที่เป็นแบบ two-tone ซึ่งเข้ากันได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นแบรนด์ RADO ก็ได้มีการอัปเดต DiaStar ตัวเรือนสีทองอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งยุค 70s ที่กระแสนาฬิกาควอตซ์หรือนาฬิกาใส่ถ่านกำลังเป็นที่นิยม ทาง RADO จึงได้เปิดตัวนาฬิกาควอตซ์เรือนแรกของแบรนด์ ในปี 1976 กับรุ่น DiaStar 84 ซึ่งโดดเด่นด้วยการออกแบบที่แตกต่างไปจากรุ่นเดิม
เพราะเป็นครั้งแรกของแบรนด์ที่ผลิตนาฬิกาที่แสดงเวลาแบบเดินดิจิทัลผ่านจอ LED มาในตัวเรือนสีทองแวววาว ตัดกับหน้าปัดสีดำ
และขับเคลื่อนการทำงานด้วยกลไกควอตซ์ ผ่านไปกว่า 10 ปีหลังจากที่กระแสควอตซ์เริ่มเบาลง ในทางกลับกันกระแสของนาฬิกาจักรกลก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง แบรนด์ RADO จึงกลับมาสร้างสรรค์นาฬิกาจักรกลขึ้นในปี 1990 ซึ่งมีชื่อรุ่นว่า The Original ที่มีการดีไซน์หน้าปัดใกล้เคียงกับรุ่น DiaStar 13 ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนที่เป็นสีทองอร่ามแวววาว มีฟังก์ชันวันและวันที่ พร้อมทั้งหลักชั่วโมงประดับเพชร และโลโก้สมอเรืออยู่ตรงบริเวณ 12 นาฬิกา
และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา The Original ก็กลายเป็นนาฬิการุ่นที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ และยังอยู่ในคอลเลกชันหลักมาจนถึงปัจจุบัน เพราะคงความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ได้เป็นอย่างดี
เข้าสู่ศตวรรษใหม่ของ DiaStar กับการเปิดตัวนาฬิการุ่น Royal Dream ในปี 2000 อันโดดเด่นด้วยสไตล์ Maximalist หรือที่ผู้คนมักจะพูดว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ ต้องจัดเต็มไว้ก่อน โดยตัวเรือนของนาฬิกายังคงเป็นสีทองอันเป็นเอกลักษณ์ ประดับด้วย sapphire crystal ซึ่งเป็นอัญมณีสังเคราะห์ที่มีความแข็ง ประดับอยู่ในทุกซอกมุมของนาฬิกา ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับนาฬิกาให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น
Chapter 3 Modern DiaStar
เข้าสู่ศตวรรษที่ 20 แบรนด์ RADO ก็ยังพัฒนารุ่น DiaStar อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในปี 2005
นาฬิการุ่น New Original ก็ถือกำเนิดขึ้น
ด้วยการดีไซน์ตัวเรือนทรงเหลี่ยมมน ให้มีความกลมกว่าเดิม โดดเด่นด้วยหน้าปัดสีแดงสดใส หลักชั่วโมงที่เป็นตัวเลขอาราบิก พร้อมทั้งมีหน้าต่างวันที่ที่อยู่ตำแหน่งใหม่ ตรงบริเวณ 4 นาฬิกา
หลังจากนั้น 2 ปีต่อมา ทางแบรนด์ก็ได้เปิดตัวโครโนกราฟ Rattrapante นาฬิกาโครโนกราฟเรือนแรกของ DiaStar มาพร้อมความสลับซับซ้อนของฟังก์ชัน Rattrapante ที่สามารถจับเวลาแยกทั้งสองรายการได้พร้อมๆกัน
และในปี 2022 ก็เป็นปีสำคัญสำหรับคอลเลกชัน DiaStar เพราะเป็นการครบรอบ 60 ปี โดยทาง RADO ได้อัปเกรดคอลเลกชัน DiaStar ด้วยการเพิ่มนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเข้าไป พร้อมยังคง DNA ของ DiaStar ได้ไว้เป็นอย่างดี โดยการเปิดตัวนาฬิกาทั้งหมด 4 รุ่น แบ่งออกเป็น DiaStar Original 3 รุ่น โดยมีหน้าปัดให้เลือกถึง 3 เฉดสีได้แก่ สีน้ำเงิน สีเทาเข้ม และสีเขียว และมีรุ่นพิเศษ DiaStar Original 60 Year Anniversary Edition ที่ร่วมมือกับ Alfredo Halberi นักออกแบบชื่อดังชาวสวิส ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านงานดีไซน์ โดยได้ผสานประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ให้เข้ากับนวัตกรรมอันทันสมัยได้อย่างลงตัว จึงออกมาเป็นผลงานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ เฟอร์นิเจอร์ หรือรถยนต์
และรวมถึงนาฬิการุ่นใหม่นี้ ที่โดดเด่นด้วยหน้าปัดทรงวงรีมาพร้อมวัสดุที่ล้ำสมัยนั่นก็คือเซรามอสที่ผสมผสานระหว่างไฮเทคเซรามิก 90% และโลหะ 10% เพื่อให้เกิดความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร เพราะเซรามอสมีความแข็งแกร่งมากกว่าสเตนเลสสตีลเป็นเท่าตัว และมีคุณสมบัติพิเศษคือ สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี มีน้ำหนักเบาและมีความเงางามดูหรูหรามากยิ่งขึ้น
ในส่วนของ DiaStar Original 60 Year Anniversary Edition จะมาในธีมสีเทาแบบ Monochromatic พร้อมตัวเรือน Ceramos มีการขัดแต่งแบบด้านบนขอบตัวเรือน ส่วนหน้าปัดได้มีการออกแบบให้เรียบง่ายมากยิ่งขึ้น ด้วยการปรับการแสดงวันที่แบบกราฟิก โดยใช้สีเพื่อบอกวันแทน อีกทั้งยังมีการใช้กระจก sapphire แบบพิเศษถูกดีไซน์ให้เป็นหกเหลี่ยม เพื่อสื่อถึงการครบรอบ 60 ปีของ DiaStar
นอกจากนี้ยังมาพร้อมสายนาฬิกาเป็นสเตนเลสถัก และสายผ้าสีเทา
โดยทั้งหมดนี้มาพร้อมกลไกล่าสุด Caliber R764 เป็นกลไก automatic ที่สามารถกันสนามแม่เหล็กและสำรองพลังงานได้นานถึง 80 ชั่วโมง
DiaStar Original Skeleton รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2023
ล่าสุดในปี 2023 นี้ ทางแบรนด์ก็ได้เปิดตัว DiaStar Original Skeleton นาฬิการุ่นใหม่ที่โดดเด่นด้วยหน้าปัดในรูปแบบ Skeleton โดยนาฬิการุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับขอบตัวเรือน Ceramos มีให้เลือก 2 สีได้แก่ Ceramos สีเงินที่ได้รับการสร้างสรรค์และเก็บงานอย่างเงางาม สำหรับสีทองจะเป็นวัสดุ Ceramos เคลือบผิวแบบ PVD โดยจุดเด่นจะอยู่ที่หน้าปัดอันเผยให้เห็นการทำงานของกลไกที่จัดวางไว้อย่างสวยงาม
มีการเคลือบสีเทาบนสะพานจักร พร้อมปัดลายแบบซาตินในแนวนอน
ส่วนฟันเฟืองชิ้นส่วนต่างๆ ก็จะเป็นสีเงินหรือสีทองตามปกติทั่วไป มีการประดับหลักชั่วโมงขนาดใหญ่สีทอง และติดตั้งชุดเข็มชั่วโมงนาทีสีทองเช่นกัน ทั้งหมดนี้เคลือบด้วยสารเรืองแสงซูเปอร์ลูมิโนวาสีขาวเพื่ออ่านเวลาได้อย่างชัดเจนในที่มืด นอกจากนี้ยังมีการพิมพ์ชื่อแบรนด์ไว้ตำแหน่ง 12 นาฬิกา และพิมพ์ชื่อคอลเลกชัน DiaStar ที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกา อีกทั้งยังย้ายโลโก้สมอเรือมาไว้ตรงตำแหน่ง 9 นาฬิกา ซึ่งแปลกใหม่และแตกต่างจากรุ่นก่อนๆที่ปกติแล้วจะอยู่บริเวณ 12 นาฬิกา ทั้งหมดคลุมด้วยกระจกแซฟไฟร์ทรงเหลี่ยมที่ถูกเจียระไนเป็นอย่างดี พร้อมเคลือบสารป้องกันแสงสะท้อนทั้งสองด้าน มีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 38 มิลลิเมตร หนา 11.9 มิลลิเมตร จับคู่มากับสายวัสดุสเตนเลสขัดเงา พร้อมระบบ Easy Clip ที่สามารถเปลี่ยนสายได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใด ๆ ส่วนฝาหลังเป็นแบบโปร่งใส คลุมด้วยกระจกแซฟไฟร์ เผยให้เห็นการทำงานกลไก automatic caliber R808 เดินด้วยความถี่ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมง พร้อมพลังงานสำรองนานถึง 80 ชั่วโมง พร้อมความสามารถในการกันน้ำลึก 100 เมตร และต้านทานสนามแม่เหล็กได้ด้วย Nivachron Hairspring มีความแม่นยำเกินกว่าข้อกำหนดในการทดสอบแบบมาตรฐาน 3-5 ตำแหน่ง รับประกันนาน 5 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไป
ส่วนราคารุ่นสีเงินจะมีราคาอยู่ที่ 73,300 บาท และรุ่นสีทองมีราคาอยู่ที่ 85,500 บาท
และนี่คือเรื่องราวเส้นทางกว่า 60 ปีของนาฬิกาคอลเลกชัน DiaStar จากแบรนด์ RADO ที่เราได้นำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วทุกคนชอบนาฬิการุ่นไหนของ RADO DiaStar มากที่สุด คอมเมนต์มาแชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนี้
ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่
Facebook auctionhouse.th